ครับวันนี้จะไปบุก บะหมี่โหน่ง ชะชะช่านะครับ สาขานครนายกนะครับ เราจะไปเจอพี่โหน่งกันนะครับ วันนี้ บาย
เนี่ยพัก ไก่กูโคตร
ไปเลย
นี่ไง
เอ้านี่มันโบกมือเข้า
ข้างหน้า
รถเยอะๆหน่อยเนาะ
ข้างหน้าเลยครับป้ายไปเลย
เห็น
มีตาไหม
โอ้ยข้างในนี่ทำอะไรวะ
นี่หรือเปล่าข้าวแกงใต้เนี่ยมาแล้ว
ว่ามันก็กินข้าวแกงกับมัน
นี่ถึงแล้ว
จอดผักไม้โอ้โหดูคนด้วย
โอ้โหนี่เราก็มาไม่ได้สายเลยนะ
ไอรอนแมน
เขาบอกว่าถ้ามาสายอะรถเอ้ยไม่ใช่รถของเราจะ
เฮ้ยเขาออกมาดิ เสียบมาเลยเหรอ
ไอเดียตามตูด
ชนที่เดียว
เฮ้ยชนกระเด้งเนี่ยไม่เป็นไร มีกล้องอยู่
ไอ้ที่เหลือพวกมึงไปหากันเนาะ
เออไปหาเองกูจอดก่อน
เจอก่อน
เจอเอาก่อนเลย มาหลายคันเลย
เนี่ยมันก็ดูสภาพก็ดีไม่ได้ต่างจากเราเลยเนี่ยขี่บีเอ็ม
เออคันละกี่บาท
จะรับตามที่เคาน์เตอร์ที่เหลือต่อคิวนะครับนะ ต่อคิวแล้วนะครับเข้าตามคิวนะครับ
ครับผมถึงแล้วครับตอนนี้บะหมี่โหน่งนะครับ ตอนนี้จะไปหาพี่โหน่ง
ครับ3 4นี่ครับของพี่ อันนั้น16ครับ สองที่ระเบียงบนบ้านครับนี่ครับเชิญครับ
ครับตอนนี้ลงทะเบียนกันครับ
4ที่2 3 4ไปแล้ว
อ้าว
ขอโต๊ะ1 2 3ครับ1 2 3รอบใหญ่ครับ โต๊ะ1 2 3
ของหญิงได้กี่ที่
กี่ที่ฮะ
16ไปด้วยเลยฮะ
โชว์ด้วยเลย เดี๋ยว กลับหลังหันลูกไปชนที
สวัสดีครับพี่โหน่ง
กลับหลัง
ไปนู่นเลยฮะไปร้านขนมหวานเลยฮะ16ที่อย่าลืมใส่เบอร์โต๊ะนะฮะนั่ง02นะฮะบางคนใส่เบอร์2มาตัวเดียวบางคนใส่20เมื่อตรง2ตัว20
ได้โต๊ะไหน
ต้องใส่เบอร์โต๊ะให้ชัดเจนต้องไปด้วยนะครับ
พี่หลวงน้อยเยอะเกิน
ครอบครัวใหญ่นี่ยังมาไม่ครบไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงไม่ถามเขาเลยเยี่ยว่ารู้จักคนชื่อปู ถามพี่น้องนี่ว่ารู้จักคนชื่อปูไหม
ปูไหนวะ
ปูพัทยาไง
16 คนเหรอมาครบสองครอบครัวจะขนาดไหนเนี่ย เหรอตัวหวานเลยเหรอ
ไหนพี่ขอดูน้ำหน่อย
ของที่มา ต้องหมายเลขที่ 24ขอรับไปดูเลยครับ26ครับ เมนูครับโต๊ะ36ครับ36ด้านนี้ครับ จะต้องมาที่เคาน์เตอร์สีเหลืองครับ นี่ครับ2 3
ไม่เกี่ยว
4ครับ
กันแม่ห้องน้ำลูก
ใช่ครับหยิบมาครับ
เอาไว้กูมาเป็นครอบครัว
โต๊ะ14
ตั้งได้หมดแล้ว
ไปหาเมียไหมไปหาเมียก็ไป
เออไป
งอนนะ จะไม่ได้สองที
จัดไปสัก3อะไรวันนี้
อ้วกเหี้ย
เที่ยวเลย3 รอบ
เรียกพี่โหน่งมาหากูเรียกบอกกูเรียกไอ้เหรอ
จะเขียนยังไงดีเนาะ
ครับผม นั่งด้วยใช่ไหมโอเคนั่นนี่ครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศร้าน
ฮะดีครับดีดีดีครับดี ไอ้นี่ไปถ่ายคนท้องทำไมน่ะ
ฮะท้องเหรอ
เออ
จดแต่ของคนอื่นเขาเจ้าของไม่จด
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
เอาชามเสียห่อด้วยลูก
อ๋อเดี๋ยวเขาไปซื้อเดี๋ยวเขาไปซื้อ
ด้วย
เอาบะหมี่ด้วยเหรอ
ใครอยู่ใกล้เก็บชามไปได้หมดแล้ว
ข้าวหมูกรอบสั่งแล้วนะ
โอ้
เอาอะไรอีก
พี่ต้นสี่ที่ก่อน ขึ้นมาพี่น้อย
เอา
ครับ สี่ที่
บะหมี่เกี๊ยวน้ำดีกว่า
ตำส้มไหม
บะหมี่เกี๊ยวน้ำ
ห้องซูเปอร์แมนลูกค้า ที่เราให้เข้าไปใช่ไหม
ไม่กลัวใคร
ของที่รัฐเหรอ
ลูกค้า
แล้วแหละน้ำธรรมดาด้วยแล้วก็จะลองอันนี้ไง
ไม่ได้ให้เข้าไป
ห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำไหมคะ
ลูกค้ากี่ที่ครับ
หมดละอ่ะ6 7 8 9 10
หมดเลยยายให้มาหาพี่หญิงยาย8ที่
แป๊บนึง
ลูกค้าเดินเลยเข้ามา
ด้าน
เนี่ยบะหมี่เกี๊ยวน้ำของพี่อ่ะบะหมี่เกี๊ยวน้ำกับข้าวหมูกรอบนะ
16ครับ
ลูกค้าเข้าไปข้างใน
กี่ที่ครับ ครับกี่ที่
อันนี้เรามาสั่งอาหารนะครับ
พี่
อันนี้พี่นกนะครับพี่นก
พี่มานั่งนี่ไง พี่นั่งโต๊ะ117สองคนใช่ไหม แต่โต๊ะนี้ผมต้องบอกก่อนว่าโต๊ะนี้แดดมันจะมาทางนี้บ้างทางนี้บ้างทางนี้บ้างแต่ถ้าเกิดอาหารลงแล้วเนี่ยแดดมานี้พี่ก็ย้ายไปนู่น ถ้ามันลงลุกพี่ก็ย้ายไปนู่น รีบใช่ไหม ไม่ต้องรีบถ่ายรูปครับมาที่นี่ได้ถ่ายแน่นอนสั่งอาหารก่อน
ครับพี่นก
บอกแล้วนะ ถ้าแดดมาฝั่งนี้พี่ย้ายไปนู่นย้ายสถานที่เนี่ยตรงเนี้ยแดดมันไล่ อ่ะเขียนว่าโต๊ะ117เขียนบิลเสร็จเรียบร้อยแล้วที่ไปจ่ายตังค์
ครับ
แค่นี้นะ
พี่นกสวัสดีครับ
ดูบุหรี่ด้านขวาดูชาไปข้างหลัง ฮะไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องถามแฟนพี่ดู
อันนี้3ที่ใช่ไหม3ค่ะ
มาตลกแต่เช้า เปิดไหม
นี่2เหรอคะอันนี้11ค่ะ
บอกว่าดูดบุหรี่แล้วหวานดูดชาด้านหลังต้องถามพี่แล้วดูดนมดูดนมก็ไปเซเว่นดิ
อันนี้สั่งเสร็จแล้วมารับน้ำนะครับ
แล้ววันนี้นะฮะใครที่จะไปวัดมณีวงศ์นะครับเข้าไม่ได้นะที่ผู้หญิงเขาบอกแล้วนะ ต้องจองคิวล่วงหน้านะครับ
ทำไมเข้าไม่ได้
มุมแมลงได้นะ มุมแมลงมุมตึกมุมห้องได้หมดแหละ วันนี้แอปใหม่มา อ้าวหนึ่งสอง เขากดหรือยังเรา ได้เอาคนดีร่ำรวยแข็งแรง ได้ไหม ได้หรอ ได้
อันนี้อะไรครับเนี่ยเมนูอะไรครับ
อันนี้ แกงเขียวหวานไก่ โหน่งชะชะช่า
อะไรครับอันนี้
อันนี้บะหมี่โหน่งครับบะหมี่โหน่งบะหมี่โหน่งครับผม
คบกันกี่ปีแล้ว ฮะ3 ปีแล้วเหรอ ยังไม่แต่งใช่ไหม
อะไรครับเนี่ยแดกอย่างเดียวเลย
ข้าวหิวข้าวพี่
อะไรครับเนี่ยสั่งอะไรครับ
3 ปียังไม่แต่ง
สองเลย
อะไรเมนูอะไรเนี่ย
แต่งผู้ชายจะแบบ
ไม่รู้อ่ะเขาทำอะไรไม่กินไม่รู้
อันนี้
อะไรกูนักหนาวะ
หมูกรอบมั้ง
ผู้ชายจะมีลวดลายแล้ว
เกี๊ยวไม่เห็นมีวะ
ได้แล้วนี่ เฮ้ยอะไรกูนักหนาวะแต่งอะไรวะ
แดกอย่างเดียวเลยอะไรครับเนี่ย
ข้าวหมูกรอบ
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
ไม่เรื่องมันเค็ม
อร่อยไหม
ไม่เรื่องมันเค็ม
อุ้ยสัตว์ พริก
ขนาดนอนในรถนะแอร์เย็นนะ ก็ต้องถอดเสื้อตัวเองห่มให้กลัวผู้หญิงหนาว
โอ้กินอย่างเดียวเลยครับ ซัดอย่างเดียวเลยครับ
แซ่บ
กินเลยครับโอ้ เป็นไงครับ อร่อยไหม
กูด
อร่อย อร่อยไหมคะ
โชคดีนะ
อร่อย
น้ำมือ กินข้าวก่อนไหมเมื่อกี้
อร่อยไหมคะ อร่อยนะ
ทำไมร้านอื่นมันอร่อยกว่า
น้ำเปล่าที่นี่ใส่พริกด้วยวะ
อ๋อ ไปเลย ลูกค้ากี่ที่ครับขึ้นด้านโน้นนะฮะ โชคดีนะเอาเดินไม่รอเขาได้ไง3 ปีเองนะ หรือว่าปีที่3ไม่รอแล้ว ระวังเสา ปกติต้องจับมือแล้วนี่เมื่อกี้เสามันก็เลยแบบต้องเดินห่าง น่ารัก
อร่อยจนต้องสั่งเพิ่มนะครับตอนนี้ ผมสั่งอะไรเพิ่มเปล่า
มีพี่เดียเอาบะหมี่เพิ่มไหมอ่ะมีใครเอาบะหมี่เพิ่มไหม
กูแย่งกิน
พี่หนึ่งจะเอาข้าวอะไร
หมดไปแล้วครับหนึ่งชาม กินต่อ ข้าวหมูกรอบ
อันนี้บิลสุดท้ายที่ออยไปจ่ายเมื่อกี้310 บาท
อร่อย
สองที่ชั้นสองครับเชิญครับที่ชั้นสองครับ
มาดูครับสายเปิ้ลนะครับ กี่จานนะครับเนี่ย
นี่นะครับ
จานที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
จานที่สี่ครับ
โอ้จานที่สี่ เฮ้ยกี่จานแล้วมึงอะ
1 2 3
นี่ครับขาซุ่มครับโอ้โหกำลังโหยครับกำลังโหยกี่จานแล้วครับเนี่ย
สองครับ
สองพอไหมเนี่ย
ถ้าให้กินฟรีกินได้ทั้งวัน
แหม เปรมเลย ได้นอนยังครับเนี่ย ได้นอนยัง
ดูตาเลยครับ
นี่ครับรถพี่หน่องนะครับ
น้องต้องทำที่เหลือนะครับเรามีห้างนะ เรามีห้างนะ ย้ายไปรวมกันไหม แล้วน้องรอ
เราแยกสามที่เดี๋ยวเราเอาแล้วก็เรื่อง
แม่รถตุ๊กตา เนี่ยตุ๊กตาหลงอ่ะ
ลูกค้าทานให้อิ่มเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปหน้าร้านฮะอย่าเพิ่งกวักมือเรียกตอนนี้อาหารลงแล้วกินก่อน ถ่ายได้ทั้งวันเลยไม่สวยถ่ายใหม่เบอร์ถ่ายใหม่ไม่ชัดถ่ายใหม่ไม่ดีถ่ายใหม่ถ่ายได้ทั้งวัน
เนี่ยของสะสมพี่โหน่งนะครับ
ร้านผมเปิด8 โมงปิด1 ทุ่มถ่ายได้ยัน1 ทุ่ม นะฮะ ร้านผมเปิดแค่3 วันนะศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์จันทร์อังคารพุธพฤหัสร้านเราหยุดไม่เปิดครับ ถ่ายได้ทั้งวันฮะหน้าที่ผมคือทำงานตั้งแต่8 โมงถึง1 ทุ่ม พอเลย1 ทุ่มผมก็ไปกินเหล้าแล้วหมดหน้าที่ผมแล้ว ผมจะทำอะไรก็ได้ นั่นคือหน้าที่ผมที่แท้
อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับสะอาดมาก
47แล้วหาความสุขใส่ตัวเองนะ หมดหน้าที่เราแล้วนี่เรา หน้าที่เรามีแค่นี้ แล้วร้านก็ไม่ใช่ร้านผมแล้วก็ผมก็ยกให้ลูกไปแล้ว เนี่ยพอตายไปผมก็เอาร้านผมไปไม่ได้ ให้ลูกมันทำมาหากินไป
เอาไหม เอาไว้ไหม
3 ชิ้น 3 ชิ้นค่ะ
ผมบ้านพักคนชรา เคยน่าจะปิดแบบไม่ได้เล่นไพ่เลยไม่ได้เล่น เอาเลยนะสนุกเล่นกันแบบตาละ50 ตังค์ตาละสลึง แต่ผมก็ เล่นตอนแล้วผมนะคนที่หาไพ่ตัวจริงด้วย ก็เลยเล่นไปก่อน ภาษาแบบ แล้วแปลกนะเวลาหนีตำรวจเนี่ย ที่เห็นว่าน้ำซุปอะไรด้วย
น้ำซุปกระโหลกหมาครับ
เป็นไงจ่ายตังค์มายังเนี่ย ไม่เห็นแต่ทีแรกมันก็ได้ไปกินฟรีแล้ว มีโอกาส
อันหยุดให้คุยสองคุยแล้วนะ
ทำไมอ่ะ แบตหมดอ่ะ
มา น้ำยาอยู่ในรถ